ความสำคัญของการดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียม บริการหลังการขาย ควรดูแลทุก หกถึงแปด เดือนครั้ง ทำไมการดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจึงสำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่คือการลงทุนที่คุ้มค่า ในยุคที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งในสถานศึกษาอะคาเดมี่ฟุตบอล และสนามให้เช่าทั่วไปหลายคนมักมีความเชื่อว่าสนามประเภทนี้ ติดตั้งครั้งเดียวจบไม่ต้องดูแลรักษา ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่งในความเป็นจริงแล้ว การดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมอย่างสม่ำเสมอ และถูกวิธีคือหัวใจสำคัญ ที่ไม่เพียงแต่จะรักษาสภาพสนามให้สวยงามน่าใช้งานแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของผู้เล่น อายุการใช้งานของสนามและประสิทธิภาพในการเล่นอีกด้วย บทความนี้จะพาไปเจาะลึกว่าเหตุใดการดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียม จึงเป็นสิ่งที่เจ้าของหรือผู้จัดการสนามไม่อาจมองข้าม หนึ่ง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้เล่น Player Safety นี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุด การละเลยการดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมนำไปสู่ความเสี่ยงในการบาดเจ็บของผู้เล่นได้โดยตรง การอัดแน่นของชั้นเม็ดยาง Infield Compaction เศร้าเมื่อใช้งานไปนานๆ ชั้นเม็ดยางหรือทราย Infield ที่ช่วยรองรับแรงกระแทกจะอัดตัวกันแน่น ทำให้พื้นสนามแข็งกระด้างเหมือนพื้นคอนกรีต เมื่อผู้เล่นล้มหรือปะทะจะไม่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีพอ นำไปสู่การบาดเจ็บรุนแรงได้ ใบหญ้าล้มแบน การไม่แปลงหญ้าอย่างสม่ำเสมอทำให้ใบหญ้าล้มแบน และไม่สามารถพยุงข้อเท้าของผู้เล่นได้ดีเท่าที่ควร เพิ่มความเสี่ยงต่ออาการข้อเท้าพลิก พื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอ การที่เม็ดยางกระจายตัวไม่เท่ากัน ทำให้เกิดเป็นหลุมหรือเนินเล็กๆบนพื้นสนาม ซึ่งอาจทำให้ผู้เล่นสะดุดล้มได้ง่าย สอง เพื่อประสิทธิภาพการเล่นที่ดีเยี่ยม Optimal Performance สภาพสนามส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของเกมฟุตบอล การเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอล สนามที่ได้รับการดูแลอย่างดี มีการเกลี่ยชั้น infield อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ลูกฟุตบอลกลิ้งและกระดอนได้อย่างเป็นธรรมชาติ และคาดเดาได้ในทางกลับกัน สนามที่แข็งหรือมีเม็ดยางไม่สม่ำเสมอ จะทำให้บอลวิ่งเร็วหรือกระดอนผิดปกติไป การยึดเกาะของรองเท้า ใบหญ้าที่ตั้งตรงและชั้น infield ที่เหมาะสม จะช่วยให้รองเท้าสตั๊ดของผู้เล่นยึดเกาะพื้นสนามได้ดี สามารถเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นใจ สาม เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานที่สุด Longevity Durability สนามฟุตบอลหญ้าเทียมคือการลงทุนที่มีมูลค่าสูงการดูแลรักษาที่เหมาะสมคือการปกป้องการลงทุนนั้นให้คุ้มค่าที่สุด ป้องกันการสึกหรอของใบหญ้า การแปลงหญ้าอย่างสม่ำเสมอช่วยทำให้ใบหญ้าไฟเบอร์สตั้งตรง ป้องกันไม่ให้ใบหญ้าหักงอหรือแบนราบติดกับพื้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สนามเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร รักษาสภาพชั้น infield การดูแลรักษาช่วยให้ชั้น infield ไม่อัดแน่นจนเกินไปและมีการกระจายตัวที่เหมาะสม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยปกป้องแผ่นรองด้านล่าง Backing ของหญ้าเทียมไม่ให้เสียหาย รักษาสิทธิการรับประกัน Warranty เซาผู้ผลิตและติดตั้งสนามหญ้าเทียมส่วนใหญ่มักมีเงื่อนไข ให้เจ้าของสนามต้องมีการบำรุงรักษาตามรอบที่กำหนด หากละเลยในส่วนนี้อาจทำให้การรับประกันสิ้นสุดลงได้ สี่ เพื่อความสวยงามและภาพลักษณ์ที่ดี Aesthetics สนามที่เขียวชอุ่มใบหญ้าตั้งตรงเส้นสนามคมชัด และสะอาดตาย่อมสร้างความประทับใจ และดึงดูด ผู้ใช้งานได้มากกว่าสนามที่ดูโทรมและสกปรก สิ่งนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสโมสร โรงเรียนหรือธุรกิจสนามเช่าของคุณ ห้า เพื่อสุขอนามัยที่ดี ไฮจีน สนามฟุตบอลเป็นแหล่งรวมของเหงื่อไคลฝุ่น และเศษสิ่งสกปรกต่างๆ หากไม่ทำความสะอาดอาจกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ การทำความสะอาดพื้นผิวสนามเป็นประจำ จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้เล่นทุกคน หัวใจหลักของการดูแลรักษาสนามหญ้าเทียม การดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมโดยทั่วไปประกอบด้วย การแปรงหญ้า brushing grooming เศร้า ควรทำเป็นประจำเพื่อทำให้ใบหญ้าตั้งตรง และเกลี่ยชั้น infill ให้สม่ำเสมอ การเติมและปรับระดับชั้น infill ตรวจสอบระดับของเม็ดยางทรายในบริเวณที่มีการใช้งานหนัก เช่นหน้าประตูและจุดโทษและเติมให้ได้ระดับที่เหมาะสม การทำความสะอาด กำจัดขยะใบไม้ และสิ่งแปลกปลอมออกจากสนามเป็นประจำ การทำความสะอาดเชิงลึก Deep Cleaning เศร้า อาจจำเป็นต้องทำทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อกำจัดฝุ่นที่อัดแน่นในชั้น infill และฆ่าเชื้อโรค